เอาละเดี๋ยวมาลุยกันต่อวันนี้นะฮะคู่ระหว่างบราซิลกับเกาหลีใต้นะฮะ พี่ตุ๊บตับของเราจะเลือกทีมไหนให้ผ่านเข้ารอบเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ นิ่งครับผม ใช้เวลาคิดครับ ใช้เวลาคิดอยู่นะครับ เอาละครับ พี่ตุ๊บตับพี่ใหญ่ของบ้านครับ เอ๊ะไม่ใช่ครับ เดินมาที่ บราซิลครับโอ้โห เต็มเต็มครับ ดูเดือดจริงๆครับบอลโลกปีนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าระหว่าง บราซิลกับเกาหลีใต้ครับน้องเจอราร์ดจะเลือกใครครับถ้าพร้อมแล้วไป โอ้โหบราซิลครับแม่น้องเจอราร์ดครั้งนี้ไม่แทงสวนนะครับเอาละครับและนี่ก็คือผลบวชจากน้องสองสองตัวที่บ้านนะครับก็คือพี่ตุ๊กตากับน้องเจอราร์ดนะฮะ เลือกไปแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วคุณเลือกทีมไหนคอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะครับ